ความขัดแย้งทุกรูปแบบบิดเบือนจิตใจ นี่คือความจริงไม่ใช่ความเห็นหรือการตัดสินอย่างขาดการใคร่ครวญ ความขัดแย้งใดๆก็ตามระหว่างคนสองคน จะปิดกั้นความเข้าใจต่อกัน ความขัดแย้ง ปิดกั้นการรับรู้ ความเข้าใจในสิ่งที่เป็นอยู่จริง เป็นสิ่งสำคัญยิ่งเพียงอย่างเดียวเท่านั้น หาใช่การกำหนดสิ่งที่ควรจะเป็นขึ้นมา การแบ่งแยกระหว่างสิ่งที่เป็นอยู่จริงและสิ่งที่ควรจะเป็น คือต้นตอของความขัดแย้ง และช่วงเวลาระหว่างความคิดและการกระทำ ก็ก่อให้เกิดความขัดแย้งเช่นกัน ความจริงและมโนภาพเป็นสองอย่างที่แตกต่างกัน การไล่ไขว่คว้าไปตามมโนภาพที่ความคิดสร้างขึ้น จะนำไปสู่ความขัดแย้งทุกรูปแบบ นำไปสู่มายา และการเสแสร้งทุกๆรูปแบบ ซึ่งตรงข้ามกับความเข้าใจในสิ่งที่เป็นอยู่จริง ซึ่งเป็นเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่เรามีอยู่จริงๆ ที่จะนำไปสู่สภาวะจิตที่ต่างออกไป แรงขับที่สวนทางกันจะนำมาซึ่งความขัดแย้ง อาทิ การที่ความมุ่งมาดอย่างหนึ่ง ต้านกับความอยากอีกอย่างหนึ่งเป็นความขัดแย้ง ความทรงจำถึงสิ่งที่เคยเป็นมาในอดีต ตรงข้ามกับสิ่งที่เป็นอยู่จริง คือความขัดแย้ง และคือกาละ การจะมีจะเป็น หรือการที่จะได้บรรลุความสำเร็จ ก็เป็นความขัดแย้ง และนี่ก็คือการส่วนการลอกเลียน การยอมสยบตาม การยอมเชื่อตาม การกล่าวปฏิญาณตน ความรู้สึกเสียใจ การกดข่ม ทั้งหมดนี้ล้วนนำมาซึ่งความขัดแย้ง ไม่มากก็น้อย โครงสร้างทางความคิดทั้งหมดของสมองนี่เอง ที่ต้องการความมั่นคงและความปลอดภัย และมันคอยเฝ้าระแวดระวังอันตราย ฉะนั้นมันเป็นต้นตอของความขัดแย้ง สิ่งที่เป็นความปลอดภัย หรือความจีรังยั่งยืนนั้นหาได้มีไม่ ดังนั้นทั้งหมดของชีวิตเรา ความสัมพันธ์ของเรา การคิดความคิดและวิถีชีวิตของเรา ล้วนก่อให้เกิดการต่อสู้ ดิ้นรน เกิดความขัดแย้งและความวุ่นวาย แล้วคุณก็ถามผมว่า สภาพเช่นนี้จะจบสิ้นลงได้อย่างไร นักบุญ นักบวช และสัญญาสี พยายามพากันหนีไปจากความขัดแย้ง แต่เขาก็ยังอยู่ในความขัดแย้ง ดังที่เราก็รู้อยู่ว่า ความสัมพันธ์ทั้งหลายคือความขัดแย้ง ความขัดแย้งระหว่างมโนภาพและความเป็นจริง ไม่มีสัมพันธภาพระหว่างคนสองคน แม้ระหว่างสองภาพลักษณ์ที่เขามีต่อกัน ก็หาได้มีสัมพันธ์กันไม่ แต่ละคนมีชีวิตที่แยกกันอยู่ในความโดดเดี่ยวของตนเอง และความสัมพันธ์ก็เป็นเพียงการชะเง้อมองกันข้ามกำแพงเท่านั้น ดังนั้น ไม่ว่าจะเหลียวมองไปที่ใด ไม่ว่าจะมองผ่าน หรือมองอย่างลึกๆละเอียดถี่ถ้วน จะเห็นว่ามีความทุกข์ทรมานเพราะการดิ้นรนต่อสู้ และความเจ็บปวดรวดร้าวอยู่เสมอ อาณาเขตทั้งหมดแห่งจิต ซึ่งในความมุ่งมั่นของจิต ในความปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงในการยอมรับ สิ่งที่เป็นอยู่จริงและความต้องการของจิตที่จะล่วงพ้นไปจากสิ่งที่เป็นอยู่จริง ทั้งหมดนี้เองที่เป็นความขัดแย้งอยู่ในตัวมันเองทั้งสิ้น ดังนั้นจิตนั่นเองคือความขัดแย้ง ความคิดคือความขัดแย้ง เมื่อความคิดพูดว่า ฉันจะไม่คิด มันก็เป็นความขัดแย้งด้วย บทบาททั้งมวลของจิต และบทบาทของความรู้สึกซึ่งเป็นส่วนประกอบของจิต คือความขัดแย้ง เมื่อคุณถามว่า คุณสามารถจะจบสิ้นความขัดแย้งลงได้อย่างไร แท้จริงแล้ว คุณกำลังถามว่า คุณจะหยุดคิด จะหยุดการคิดลงได้อย่างไร หรือคุณจะใช้ยากล่อมให้จิตสงบเงียบลงได้อย่างไร ผู้ตั้งคำถาม แต่ผมไม่ต้องการจิตที่โง่เขลา ที่ติดยากล่อม ให้สงบ ผมต้องการให้มันกระตือรือร้นว่องไว มีพลังสูงสุดและมุ่งมั่นแรงกล้า หากไม่ใช่ยากล่อมมันจะยังคงอยู่ในความขัดแย้งอย่างนั้นหรือ กฤษณมูรติ คุณต้องการให้มันกระตือรือร้นว่องไว มีพลังและมีความมุ่งมั่นแรงกล้า และคุณก็ต้องการให้ความขัดแย้งสิ้นสุด ลงด้วยหรือ ผู้ตั้งคำถาม ถูกต้อง เพราะเมื่อมีความขัดแย้ง มันก็ไม่คล่องแคล่ว ทั้งยังไม่แรงกล้าเมื่อมีความขัดแย้ง มันเหมือนกับว่าจิตได้รับบาดเจ็บ เพราะการกระทำของตัวมันเอง จึงสูญเสียการรับรู้ที่ว่องไว กฤษณมูรติ ดังนั้นมันจึงชัดเจนว่า ความขัดแย้งทำลายความมุ่งมั่นที่แรงกล้า ความมีพลังและความไวต่อการรับรู้ ผู้ถาม คุณไม่จำเป็นต้องชักจูงให้ผมเชื่อ ผมรู้เรื่องนี้ดี แต่มันไม่ได้พาผมก้าวไปไกลกว่านี้ กฤษณมูรติ ที่คุณบอกว่าคุณรู้ คุณหมายถึงอะไร ผู้ตั้งคำถาม ผมหมายความว่า ความจริงที่คุณพูดถึงนั้นเห็นได้ชัดเจน แต่ ไม่ช่วยเราให้ไปไกลกว่านั้น กฤษณมูรติ คุณมองเห็นความจริงของมัน หรือว่าคุณมองเห็นเค้าโครงตามคำพูด เห็นความจริงแท้หรือเห็นคำอธิบาย เราต้องชัดเจนตรงนี้ เพราะว่าคำอธิบายไม่ใช่ความจริง คำพรรณนา ไม่ใช่สิ่งที่พรรณนาถึง และเมื่อคุณบอกว่าผมรู้ คุณอาจจะรับรู้เพียงคำบรรยายเท่านั้น ผู้ถาม เปล่าเลย กฤษณมูรติ โปรดอย่ารีบ และใจร้อนเกินไป หากว่า คำอธิบาย ไม่ใช่สิ่งนั้นที่เราอธิบายถึงมัน ก็มีอยู่แต่เพียงสิ่งที่เราอธิบายถึงมันเท่านั้น สิ่งที่ถูกพูดถึงคือ สิ่งเป็นจริง เป็นความจริง อาทิ ความรู้สึกอันแรงกล้า ความว่องไวต่อการรับรู้ และพลังงานย่อมสูญเสียไป เมื่อมีความขัดแย้งเกิดขึ้น ความขัดแย้งคือการนึกคิด และความรู้สึกทั้งมวล ซึ่งทั้งหมดก็คือจิต และจิตนั้นก็คือความรู้สึกชอบและไม่ชอบ การตัดสิน อคติ การประณาม การชี้ขาดถูกผิดและอื่นๆ และกิจกรรมที่สำคัญอย่างหนึ่งของจิต คือการอธิบายขยายความ ซึ่งทำให้จิตถูกขัง ติดอยู่ภายในนั้น จิตมองเห็นการพูดพรรณนาของตัวมันเอง และมันก็ถูกขังติดอยู่ในถ้อยคำที่พรรณนา มันคิดว่ามองเห็นความจริง ทว่าในความเป็นจริงแล้ว มันถูกจับอยู่ในการเคลื่อนไหวของมันเอง ขณะนี้เรามีอยู่เพียงสิ่งที่เป็นอยู่จริงเท่านั้น ไม่มีแม้ถ้อยคำพรรณนา ผู้ทำ ผู้ถาม คุณกำลังบอกว่าเมื่อมีความขัดแย้งอยู่ ความขัดแย้งคือบทบาททั้งหมดของจิต และความขัดแย้งนี้ทำลายความว่องไวต่อการรับรู้ ทำลายพลังงานและความรู้สึกอันแรงกล้าของจิตเอง ดังนั้น จิตทำให้ตัวมันเองทื่อทึบลงด้วยความขัดแย้ง และด้วยการกระทำที่ต่อต้านตัวมันเอง กฤษณมูรติ ฉะนั้นคำถามของคุณก็คือว่า จิตจะหยุดการกระทำที่ต่อต้านตัวมันเองลงได้อย่างไร ผู้ถาม ใช่แล้วครับ กฤษณมูรติ คำถามนี้เป็นการประณามอีกอย่างหนึ่งใช่ไหม เป็นการตัดสิน การหลบหนีเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่รบกวนจิต ซึ่งทำให้มันทำงานต้านกับตัวมันเองใช่หรือไม่ หากว่าใช่ มัน ก็จะก่อให้เกิดความขัดแย้ง คำถามนี้ถามเพื่อพยายามขจัดความขัดแย้ง ใช่หรือไม่ หากว่าใช่ มันจะเพิ่มความขัดแย้งยิ่งขึ้น คุณก็จะตกอยู่ในวงจรที่ชั่วร้ายนี้ตลอดกาล ดังนั้นคำถามที่ถูกต้องไม่ใช่ถามว่าจะสิ้นสุดความขัดแย้งลงอย่างไร แต่อยู่ที่การหยั่งเห็นสัจจะว่าที่ใดมีความรู้สึกแรงกล้าและความว่องไวต่อการรับรู้ ความขัดแย้งย่อมไม่เกิดขึ้น คุณเห็นตรงนี้ไหม ผู้ตั้งคำถาม เห็นครับ กฤษณมูรติ ฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องพะวงถึงการจบสิ้นของความขัดแย้งอีกต่อไป มันจะร่วงโรยไปเอง แต่มันจะไม่เคยโรยรา ตราบใดที่ความคิดยังหล่อเลี้ยงมันไว้ สิ่งสำคัญคือความรู้สึกแรงกล้าและการรับรู้ที่ว่องไว ไม่ใช่การจบสิ้นลงของความขัดแย้ง ผู้ถาม ผมมองเห็นตรงนี้ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าผมจะมีความรู้สึกแรงกล้า ไม่ได้หมายความว่าผมจบสิ้นความขัดแย้งแล้ว กฤษณมูรติ หากว่าคุณมองเห็นตรงนี้จริงๆแล้วปฏิบัติการแห่งการเห็น ก็คือความรู้สึกแรงกล้า คือความว่องไวต่อการรับรู้ และพลังงาน และในการเห็นนี้ไม่มีความขัดแย้งอยู่เลย